สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายจะพามาต้มกระดูกหมูนะคะต้มกระดูกหมูใส่แตงกวาค่ะทุกคนอร่อยมากๆเลยนะคะลองทําดูนี่อุปกรณ์ของเราก็มีเครื่องปรุงคือมีกระดูกหมูมีแตงกวาแล้วก็มีกระเทียมพริกไทยแล้วก็อันนี้น้ํามันหอยซีอิ๊วขาวนะคะอยู่ในนี้นะคะผงนัวรสด,ดีใส่ด้วยนะคะอันนี้เกลือใส่ด้วยนะคะน้ําเดือดแล้วดิ น้ำเดือดแล้วยายก็จะใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะตอมเห็นไหมใส่กระดูกหมูแล้วก็จะใส่นี่ค่ะรากผักชีกับกระเทียมใส่ลงไปเลยใบยก็ใส่ได้ค่ะรากผักชีเตียมใบใส่ไปเลยอ่าใส่เครื่องลงไปนิดหน่อยครึ่งหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เราก็จะต้มต่อให้เดือดสัอนค่ะเดี๋ยวค่อยใส่แปงทีหลังนะคะทุกคน ดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะเดี๋ยวแตงเราจะใส่ที่หลังนี่ตอนนี้กําลังต้มอ,อยู่ในหม้อนี่เรอให้กระดูกหมูเดือดแล้วก็ตักฟองออกด้วยนะคะดูกหมูออกให้กระดูกหมูเดือดแล้วก็ตักฟองทิ้งตักฟองทิ้งเราก็แตงกวาใส่นะคะแตงกวาใส่ที่หลังเดี๋ยวเราใส่ที่หลังนะคะเดี๋ยวรอดูต่อไปตอนนี้กระดูกหมูของยายก็เดือดแล้วนะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะนีๆๆ่ๆๆๆๆๆ ยายตักดูให้ดูเนี่ยตักขึ้นดูได้นะคะกระดูกหมูเนี่ยน้ำเดือดผุดๆแล้วค่ะตอนนี้ยายก็จะเอาแตงกวาใส่แล้วนะคะยายก็จะตุนไปพร้อมกันเลยนะคะตุนรวมกันไปเลยตอนนี้เครื่องปรุงก็เหลืออยู่หน่อยนึงยายจะใส่ลงไปให้หมดเลยนี่ยายกะว่าพอดีเลยนะคะเอาแบบจืดนะคะแตงกวาลงไป เทลงไปหมดเลยค่ะนี่เ <c oughs> ถมหมอเลยนะคะนะคะเดีย๋ยวยาจะปิดเอาไว้นะทุกคนต่อไปยาก็จะพามาดูต่อนะคะต้มกระดูกหมูใส่แตงกวาของเราก็นี่ตุนไฟอ่อนๆน,นะคะทุกคนตุนไฟอ่อนๆเอาไว้นะนี่ ตอนนี้ยังไม่เปื่อยนะคะแต่ยายจะตุนไปเรื่อยๆนะคะประมาณอีก20นาทีนะคะทุกคนแต่ว่าให้ดูแค่นี้ก่อนเพราะว่ายายจะได้ไปทําอย่างอื่นนะคะอย่าจะบอกเครื่องปรุงอีกทีหนึง่งวิธีปรุงเครื่องปรุงนะคะของยายก็มีรากผักชีใส่เยอะๆเลยนะคะถ้ามีเยอะรากผักชีแล้วก็กระเทียมนะคะพริกไทยนะคะก็ รากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็กระดูกหมูกระดูกหมูแบบไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ยายเอากระดูกหมูเออะไรล่ะแล้วเขาเรียกอะไรอันเนี้ยสันหลังหมูนะคะแต่มนเนื้อเยอะอยู่นะคะทุกคนจะเอาแบบที่คงก็ได้นะคะแล้วแต่ตามใจแล้วใครจะต้มใส่แตงกวาก็ได้หรือจะใส่ฟักใส่อะไรแล้วแต่ชอบนะคะค่ะแล้วก็เครื่องปรุงก็มีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะคะผงนัวรสด,ดี เกลืออย่าขาดนะคะเกลือต้องใส่นะคะรสชาติจะดีมากเลยนะคะแล้วก็ชิมดูรสชาติโอเคไม่เอาเค็มนะคะเต๋ดไวเดี๋ยวเราตุนไปเรื่อยๆตุนไปเรื่อยๆจนน้ําแห้งน้ําจะแห้งแล้วมันก็จะพอดีเลยนะคะจบคลิปแค่นี้นะคะทุกคนขอบคุณที่มารับชมขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะลองทําดูนะคะอร่อยมากนะคะสวัสดีค่ะ